ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
คุณมาแล้วจริงแล้วคุณไม่ได้ท้องกับผมอะ
ถึงพรีมจะไม่ใช่ผู้หญิงดีอะไรมากมายอะพรีมก็ไม่เคยนอกใจแฟนตัวเองนะคะ
ตอแหล ที่ผมเห็นนะมันไม่ใช่เลย คุณสนิทสนมกับมันมาก มันชื่อวรพจน์ใช่ไหมมันชื่อวรพจน์ใช่ไหมมันชื่อวรพจน์ใช่ไหมไอ้ชู้นั่นมันชื่อวรพจน์ใช่ไหม
ทำไมคุณถึงคิดว่าพรีมมีอะไรกับวออะคะ
มีใบสั่งส่งมาที่บ้าน คุณขับรถเร็วเกินกำหนดแต่คุณไม่ได้ขับไอ้วรพจน์เป็นคนขับอะ
พรีมให้วอช่วยขับรถไปตราดค่ะ ไปตามหาช่างซ่อมรถ ที่คุณจ้างไปป่วนคอนเสิร์ตของแอนนี่ค่ะ พ่อกับแม่พรีมก็ไปด้วย
คุณกับไอ้สยาร่วมหัวหลอกผม
คุณมอบตัวเถอะนะคะ
กูจะไม่มีวันมอบตัวถ้ากูเจอมึงเนี่ยกูฆ่ามึงแน่
นี่ใจคอคุณขู่จะฆ่าแม่ของลูกเลยเหรอคะ ถ้าสมองคุณยังเหลือพื้นที่คิดเรื่องดีๆบ้างเนี่ย คุณก็น่าจะคิดได้นะคะ ว่าถ้าเด็กในท้องเป็นลูกของวอจริงเนี่ย วอเขาพร้อมรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่นี่พรีมกลับไปหาคุณน่ะ ทั้งๆที่พรีมหนีออกมาได้แล้วแท้ๆอ่ะ ก็เพราะว่าพรีมอยากให้ลูกได้อยู่กับพ่อแท้ๆของเขาไงคะ พรีมก็อยากจะโกหกตัวเองแล้วก็โกหกคุณเหมือนกันค่ะ แต่ว่า มันพลาดไปแล้ว
เด็กในท้องเป็นลูกผมเหรอ
พรีมเคยคิดนะคะ ว่าสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตพรีม ก็คือการหนีออกจากพี่ยะแล้วก็มาหาคุณ
ตอนนี้คุณอยู่ไหนอะตอนนี้คุณอยู่ไหน คุณอยู่บ้านพ่อแม่ไหมเดี๋ยวผมไปรับคุณเดี๋ยวนี้เลยอะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตพรีมตอนนี้ ก็คือการให้ลูกได้เกิดมามีพ่ออย่างคุณไงคะ
พี่ฟังผมนะเดี๋ยว เรามาเริ่มต้นใหม่นะพิมพ์นะ เรา จะอยู่ด้วยกันแค่สองคนนะมีคุณมีผม แล้วก็มีลูกนะพิมพ์นะ
นี่คุณยังคิดอีกเหรอคะว่าพรีมอยากอยู่กับคนที่เอาปืนมาขู่ครอบครัวตัวเองเนี่ย
เขาเป็นลูกผมอะพิมพ์เขาเป็นลูกผม
คุณมันไม่ได้ต้องการพรีมหรอกค่ะ คุณมันต้องการแค่ลูก
แต่คนนั้นเป็นลูกของผมเขาต้องเป็นของผมคนเดียวดิพิมพ์
ถ้าอย่างนั้นคุณก็มอบตัวสิคะ
ไม่ผมไม่อยากติดคุกกับพี่ผมไม่อยากติดคุกผมไม่มอบตัวหรอก
แล้วพรีมจะอุ้มลูก ไปเยี่ยมคุณในคุกนะคะ
ไอ้ลุงบ้าแกกล้าดีมากัดพรีมสุดที่รักของฉันจะตายหมด แบบจุดไม่มีเอาแบบฉีดไปแล้วกันนะพรีม ได้
วอ
โอ๊ย พรีม วอขอโทษ
ลุงวี ไว้ไปไหนครับไม่เห็นตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
บักไว้ไปนอนบ้านนางอิน แผลถึงยิ่งมันยังบ่หาย กูบ่ได้กูบ่ได้ เซฟ
มา
ต่อ ว่า
พอดีเมื่อกี้คุณคมกิจเขาโทรมาค่ะ
มันขู่จะฆ่าพิมพ์หรือเปล่า
เปล่า แค่ชวนไปอยู่ด้วยกันน่ะ แต่ว่าพีไม่ได้ไปนะ พอแล้ว
แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าอยู่ที่ไหน
ไม่ค่ะ
นี่วันหลังถ้าเขาโทรมานะขู่ไปเลยว่าตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่ถ้าไม่อยากโดนวิสามันนะก็มอบตัวซะ
ได้ค่ะ
มา
อ๋อมาพี่มาพี่มาพี่มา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 พี่มาพี่มาพี่มาพี่เนี่ยมามามา มามานี่นี่
แอนนี่ หนูพร้อมไปบ่ลูก
กินอะไรไม่ค่อยลง
คึดน้ำนางนาตีเต นางนาตีมันไปสบายแล้วลูกบ่ต้องห่วงมันดอกมันบ่เจ็บบ่ป่วยแล้ว ห่วงเจ้าของ
พรุ่งนี้ยายว่างไหมคะ
เอาไป มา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 ตำบักหุ่งมาและเด้อ
BUGABOOTV